ผีปอบเนี่ยมีเรื่องของพระอาจารย์ท่านไม่ให้พูด ท่านไม่ให้เปิดตัว ผมยังไม่ว่างไปถอดความมาเลย นะยังยุ่งๆเพิ่งได้พักงานสวนเนี่ย เดี๋ยวรอก่อน แล้วก็ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง ถึงขั้นแบบ ในครอบครัว ร้าวฉาน เรื่องเกิดจากความโลภ แล้วความโลภด้วยอานิสงส์บางอย่างเนี่ย ทำให้ บางคน กลายไปเป็นปอบ ปอบนี่เกิดขึ้นจากสาเหตุอะไรบางอย่าง เดี๋ยวว่าจะมาเล่าให้ฟัง แต่ตอนนี้ที่จะเล่าก็คือเรื่อง ประสบการณ์ที่ผมเคยเจอผีคนตายใหม่ๆตายไม่กี่วัน ตายไม่กี่อาทิตย์ ตายเป็นเดือน2 เดือนหรืออะไรนะจะเล่าให้ฟังนะ เอาคนแรกเลยแล้วกันไม่เอ่ยชื่อ ตั้งแต่เด็กๆเป็นวัยรุ่นมา จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนึงอยู่ในตลาด ทำอร่อย รสชาติเกี๊ยวนี่ มันเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนร้านคนอื่น ใครไปกินแล้วโดยมากจะติดใจ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาแอบใส่กัญชาหรือเปล่านะ ก็จะดูว่าใครไปกินอะไรแล้ว เขาใส่หรือเปล่าคือ คุณกินครั้งแรกแล้วมันจะรู้สึกอร่อยมันจะติดเลย พอ หลังจากกินผ่านไปจะระลึกนึกถึง เหมือนประมาณหนุ่มนึกถึงสาวสาวนึกถึงหนุ่ม คือมันจะหลงไหลในรสชาติ ไม่ได้ไปกินนี่จะถึงขั้นหงุดหงิด หงุดหงิดเลยแหละ แล้วพอไปกินเนี่ยนะ เดี๋ยวเล่าเรื่องนั้นตลก ตอนสมัยมัธยมปลายหมดม.ต้น มีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งอยู่ในโรงเรียนไม่ขอเอ่ยชื่อเลย เขาแอบใส่กัญชา แล้วรู้ไหมทุกคนที่กินก๋วยเตี๋ยวร้านเนี่ย ซดน้ำจนแทบไม่เหลือหยดเดียว หยดหนึ่งในชามก็ไม่เหลือ จนผมก็สงสัยว่าเอ๊ะมันจะอร่อยขนาดนี้เลยหรือ ช่วงหนึ่งก็เพื่อนก็เชียร์มันอร่อยมากเลยลองไปซื้อมากินสิ ตอนนี้ระหว่างกินก๋วยเตี๋ยวไปเรื่อยๆ สิ่งที่ผมสัมผัสได้ก็คือว่า มันเริ่มคึกครื้นในหมู่เพื่อนฝูงที่นั่งกินเกาเหลาก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ จะงอกไม่งอกเส้นเล็กเส้นใหญ่หรือไม่เอาเส้นก็แล้วแต่ พอสักพักหนึ่งจะคุยกันเฮฮาสนุกสนานแล้วก็ อารมณ์ดี คุยไปขำไปหัวเราะกันคึกครื้นนะครับผม สุดท้ายผมก็เป็นแผนกสายลับ ไปสืบ เขาก็ตอนแรกเขาก็ไม่พูดไม่บอกอะไร จนกระทั่ง เขาก็เผลอมาบอกผมว่าเเนี่ยแอบใส่อันนี้แหละ แล้วผมก็ไปแอบดูเขาจะหยิบถุงขึ้นมา จะเป็นใบไม้แห้งๆแล้วเขาจะไปใส่ในหม้อน้ำซุป สุดท้ายผมก็ยับยับถามถาม เขาก็เผลอพูดมาเห็นเขาเห็นผมเป็นเหมือน เด็กเรียบร้อยอะไรเงี้ยคงไม่เป็นไรบอกได้ พอเขาบอกมา ใส่ใบกัญชาผสมไป ความลับแตก ผมก็ไม่อยากให้ทุกคนตกเป็นเหยื่อโดนมอมเมา ก็ไปกระซิบบอกอาจารย์ ในโรงเรียน สุดท้าย ตำรวจลง ปิดตำนานร้านก๋วยเตี๋ยวใส่ใบกัญชาในซุป <laughs> หลังจากนั้น ก็เป็นฝีมือล้วนๆก็รู้สึกว่า ทำไมอร่อยน้อยลงก็ไม่รู้ <laughs> เอาจากเรื่องก๋วยเตี๋ยวมาเป็นกัญชาใส่ก๋วยเตี๋ยวได้ไงเนี่ย ร้านก๋วยเตี๋ยวเกี๊ยวผมชอบไปกินเกี๊ยวต้มยำเกี๊ยวน้ำเขาก็อร่อยอันนี้อยู่ในตลาดในเมืองนครปฐม ปรากฏว่า ผ่านไปนานเลย ช่วง เรียนจบปริญญาและทำงานไปหลายปีแล้ว ก็ ไปจ่ายตลาดกับพี่สาวเนี่ยผมก็จะไปซื้อเกี๊ยวร้านเนี้ยเพราะว่ารสชาติมันจะมีกลิ่นแป้งกลิ่นอะไรเป็นเอกลักษณ์ หอมหวนมากเลย แต่เคยแอบถามไงว่า ใส่อะไรเนี่ยใส่กัญชาเปล่าเนี่ยทำให้ลูกค้าติดเนี่ย เขาก็จะบอกว่าไม่ได้ใส่อะไรพวกนั้น แต่เราก็ไม่รู้เนาะ เราก็ไม่รู้ พอตอนนี้ ช่วงหนึ่งเขามีสองพี่น้องที่เป็นผู้หญิงอ่ะ ก็เห็นตั้งแต่เขาเป็นเริ่มสาวใหญ่ แล้วก็ ไม่สาว แล้วก็เริ่มจะสาวน้อยแล้วก็เลิกสาว พูดเหมือนสาวเชือกเลยนะ แต่คงไม่ใช่สาวเส้นก๋วยเตี๋ยวแน่นอน ตอนนี้ปรากฏ เขาเสียชีวิต ผมก็ตอนแรกก็ไม่รู้ ก็เริ่มถามว่าเอ้า อีกคนนึงไปไหนแล้วล่ะเจ๊ เขาก็เศร้าๆ เขาเป็นพี่น้องรักกันมาก ขายเกี๊ยวขายก๋วยเตี๋ยวด้วยกันมาโอ้โหตั้งแต่ผมเด็กจนผม อายุเยอะเลยหลายสิบปี ปรากฏ เขาก็ เหมือนพูดอะไรบางอย่าง ใช้คำไม่ตรง สุดท้ายผมก็ได้ความว่าอ๋อ ไปเกิดใหม่แล้ว ตายแล้วนั่นเอง พอหลังจากนั้น ผมก็ไปกินอีกไปกินเกี๊ยวหรือเดินผ่านร้านเขามีนั่งกิน มันจะเป็นอย่างนี้ คนเจอผีเนี่ย ผมก็คือหนึ่งคนที่เจอนะ เป็นผู้มีประสบการณ์ ไม่ต้องทำเสียงเอ็กโคก็ได้ ต้องปิดคุณนุก่อน เป็นอย่างนี้นะคือว่า ระหว่างที่ ไปจะไปกินเนี่ยหันไปมอง เฮ้ย เจ๊คนที่เสียไปแล้ว ผมเห็นเขายืนอยู่ตรงที่ทำเกี๊ยวก๋วยเตี๋ยวอะ ตกใจนิดนึง แต่น่าจะเศร้าๆหมองๆก็ เหตุที่เป็นเช่นนี้รู้ไหมเพราะอะไร คุณปุ๊กคุณฟุกคุณตุ๊กคุณกุ๊กคุณอุ๊ก ทราบไหมครับว่าเป็นเพราะอะไรครับผม เหตุใดคนขายก๋วยเตี๋ยวเป็นผีมาให้ผมเห็น หรือผมเห็นเขา ทำไมเขาถึงเศร้าๆครับผม เชิญคุณปุ๊กตอบครับ ถ้าตอบถูกให้เลื่อนชั้นนะครับผม ตอบผิดตอบตกนะครับ เชิญครับคุณปุ๊ก ทำไมหน้าเขาหมองเศร้า
เขาคงคิดถึง ก๋วยเตี๋ยวเขานะคะ เขาคงคิดถึงร้านก๋วยเตี๋ยวเขาค่ะ
บอกว่าเขาชอบขายก๋วยเตี๋ยวมากเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เชิญคุณฟุก
หรือชอบหรือคิดถึงหรือคิดถึงกัญชาเขานี่แหละค่ะ
ฮะ <laughs> ไม่รู้ใส่เปล่าแต่รู้สึกว่ามีรสชาติแปลกและอร่อยยังไงตอบ มันหอมกลิ่นแป้งเกี๊ยวอะไรต่ออะไรมันบอกไม่ถูกอ่ะ ทำไมเรากินที่อื่นไม่เป็นอย่างนี้แล้วบางร้านในองค์พระปฐมเจดีย์คนทำตายไปแล้วไม่ขอพูดชื่อ อันนี้ก็มีความเป็นเอกลักษณ์ของแป้ง กลิ่นหอมแบบมันแปลก แล้ว คำพูดคำจาเขาจะพูดตลกหรือไม่ตลกไม่รู้แต่ผมไม่ชอบเลยไม่เข้าหู แทบแบบต้องเก็บอารมณ์ความโกรธไว้ไม่ให้บัทุเพราะว่า เราก็ปฏิบัติธรรมภาวนาแต่ก็โกรธ โกรธเพราะอะไรรู้ไหม สมมุติพอผมไปเนี่ย เขาขายดีเกี๊ยวหมด นะครับเกี๊ยวหมด เขาบอกผมว่า ค่อยเจอกันใหม่ชาติหน้า เป็นคุณปุ๊กฟังพ่อค้าขายเกี๊ยวพูดอย่างนี้ รู้สึกไงครับ ถามคุณฟุกด้วยถามทุกคนด้วย
รู้สึกแย่ครับ
คำพูดเขามันเขาตีหน้าตาย แต่พอเขาพูดกับผมนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ตลกอ่ะจริงไหม
จริงครับ
คือ ฟังแล้วเหมือนกับ จะพากันไปตายนะคะ <laughs> ก็ไปเจอกันชาติหน้า
<laughs> ผมนะ เอาเนี่ย110เนี่ยพิมพ์เข้ามาได้นะ เหลืออีกที่หนึ่งที่ที่จะขึ้นมาคุยได้6คนขึ้นร่วมไลฟ์ แล้วไม่ใช่พูดครั้งเดียวนะ สมมุติว่าตอนผม เริ่มเป็นวัยรุ่นเนี่ย ร้านเขาหมดไอ้คนเนี้ย มันก็พูดกับผมคำเนี้ยแหละ ค่อยมากินชาติหน้านะ หมดแล้ววันนี้ ผมก็รู้สึกโกรธตั้งแต่ตอนนั้นเหมือนกันว่า แต่ผมเป็นคนที่จะแสวงหาคำตอบให้มันเคลียร์ ว่าเฮีย ทำไมพูดอย่างนี้ แล้วมันก็จะทำเฉยๆไปเรื่องอื่นมันจะยืนเงียบมันก็จะถ่ายเกี้ยวทำอะไรของมันไป ไม่ตอบ มันไม่ตอบ ผมก็มาคิดเอ๊ะหรือเราเคยพูดอะไรแล้วมันไปผิดหูไหมไอ้คนนี้แล้วมันจำ แต่ลองดูว่ากับคนอื่นเขาพูดไหม พอช่วงผมไปเรียนปริญญาตรีกลับมาไปซื้อร้านไอ้เนี่ยนะคนเดิมเนี่ยอยู่ในองค์พระปฐมเจดีย์เขาตายไปแล้วนะ ตอนนี้ตายไปแล้วหลายปีแล้ว พอหมดพูดเหมือนเดิม ผมก็โอ้อร่อยมากแล้วเมื่อไหร่จะได้กินเนี่ย ค่อยเจอกันใหม่ชาติหน้าเฮียเขาอายุมากกว่าแต่เขาจะเรียกผมเฮีย อะเฮีย ไอ้จำบางครั้งสรรพนามการเรียกนี่มันก็ไม่ถูกต้องแล้ว จริงไหมครับคุณฟุก ควรจะเรียกตามวัยวุฒิและอาวุธไม่ใช่และอายุไม่ใช่อาวุธ เพราะว่า
ใช่
พอเขาเรียกเราอายุเยอะมันเหมือน มันไม่ใช่ให้เกียรติในความรู้สึกมันเหมือนแบบอยากให้เราแก่เปล่า
ประชดประชด
ซึ่งบางครั้งผมเจอไอ้คนกวนๆอย่างเงี้ย ผมบางครั้งผมก็ไม่ค่อยยอมเหมือนกันนะ ผมก็อ้าว พอถามเอาทำไมให้เจอกันชาติหน้า ไม่ตอบ แต่ความรู้สึกหนึ่งนะมันเหมือนอยากจะสวมวิญญาณในขนมต้มอะจระเข้ฟาดหาง ไม่ก็ หมัดแบบเขาเผาทรายอะ ขวาตายซ้ายสลบอะไรเงี้ยเข้าใจเนาะ มีความรู้สึกว่ามันแช่งเรานะจริงไหมคุณฟุก
จริงครับ
พอผมถามมันไม่มีคำตอบว่าทำไมถึงพูดอย่างนี้บางครั้งผมก็โอ้ไม่เป็นไรละเฮีย เอาชาติหน้าเหรอโอ้ผมบางครั้งผมจะพูดเป็นประสบตลก เอาเฮียยังจะขายเกี๊ยวอีกเหรอ แล้วจะได้เจอกันอีกไหม แล้วเมื่อไหร่จะชาติหน้าอย่างเงี้ยผมก็จะถามสมมุติมันอยากให้เราตายเร็วเนี่ย แต่ผมเคยแอบดูหน้าตามันนะ ดวงตาท่าทางมันไม่เป็นมิตร พอมันไม่เป็นมิตรไม่ยิ้มไม่อะไรเนี่ยรู้แล้วว่าไอ้นี่มันคงจะ ไม่ชอบผม แต่ตอนนี้ผมก็มาคิด เอ๊ะเราไปตั้งแต่ตอนเราหนุ่มๆมานึกนะอันนี้มานึกหาสาเหตุนะ ผมพอได้คำตอบแล้วไปร้านเขาอะเมียมันเคยชมผมว่าผมหล่อ เข้าใจเนาะ คุณฟุกคุณปุ๊กว่าเป็นไปได้ไหมมันหึง
ใช่ครับ
ตอนนี้ผมก็เมียมันชมบ่อย แล้วบางครั้งก็เหมือนจะมาจับแขนผมเป็นหนุ่มเนี่ย ผมไปกินตั้งแต่ผมเป็นเด็กๆแล้วก็เริ่มโตเป็นหนุ่ม เป็นอะไรแล้วมันเปียเมียมันเหมือนมันปิ๊งเราปิ๊งผม ตอนนี้ประเด็นเนี้ยผมก็ลืมไปนานแล้ว แต่นี้พอบอกบางช่วงผมเรามานึก ก็โอ้โห เป็นไปได้ว่า เมียเขาไม่รักษามารยาทแล้วก็ ประชดสามี อันนี้ผมเตือน112 111อย่าหาว่ามาสอนนะ แล้วก็เผื่อใครดูย้อนหลังตั้งแต่ผมเป็นครูเปียโนแล้ว ตอนหนุ่มๆผมหล่อเหมือนญี่ปุ่น เหมือนลูกครึ่งอะไรเงี้ย แล้ว นักเรียนผู้ปกครองเห็นนี่กรี๊ดกราด ไปฝึกสอนนี่กรี๊ดกราดทั้งโรงเรียนจนอาจารย์บอกนึกว่าเบิร์ดมา กรี๊ดเด็กสาวนี่กรี๊ดกันลั่นโรงเรียน เดินไปนี่ เพื่อนหมั่นไส้เลย อาจารย์ผู้ชายหมั่นไส้
นี่ นี่สาระใช่ไหมครับเนี่ย
สาระถ้าใครไม่เชื่อไปดูรูปในคลิปในตอได้ ผมจะเอาภาพตอนผมเป็นครูเปียโนตอนหนุ่มๆลงด้วย นะ ก็ช่วงนั้นแหละประมาณช่วงฝึกสอนนั่นแหละ ที่สาวๆกรี๊ด นะครับ โอ้คนอยากมาเป็นแฟนคนอยากจะมอบกายให้เยอะแยะไปหมดเลยแต่ผมถือศีลนะครับ ไม่งั้นละตกนรกลึกแน่นอน อ่ะเล่าต่อ ตอนนี้ปรากฏว่า ตอนเป็นครูเปียโนก็เคยโดนคือ เมียของผู้ปกครองคนหนึ่ง ประชดสามี มานั่งใกล้ๆผม มาชมมาแอบจับแขนอะไรนั่งเบียดตัวอะไร ช่วงกำลังจะรอสอน ลูกเขาแหละมาเรียนเปียโน โรงเรียนเอกชน พอสามีเข้ามาเห็นเอาสิมันหึงเนี่ย พอมันหึงมองหน้าตาแดงแป๊ด โกรธหึง แล้ว มีการมาบอกผมด้วยว่าช่วยนั่งใกล้ๆหน่อยอะไรหน่อยผมถามทำไม จะดูว่าสามียังหึงไหม พอผมรู้งี้ปุ๊บผมว่าเลยนะแต่ผมก็ถอยห่าง อย่าทำอย่างนี้นะ ผมตายได้นะ เอาถามหน่อยดิเกิดสามี หึงโหด เกิดพกปืนมีปืนมีอะไรหรือ มีมีดมี ตัวใหญ่เลยหรือล็อกคอผมอย่างเงี้ย ใช่ไหม ความหึงนี่มันทำให้เกิด ฆาตกรรมได้นะบอกก่อนนะ อย่าทำเป็นเรื่องเล่นๆนะ แล้วบางคนก็ทดสอบสมมุติจีบคนเป็นแฟนอยู่จะดูดิหึงไหมอะไรไหม อย่าไปทดสอบวิธีนี้เพราะว่าอีกฝ่ายถ้ารับไม่ได้เขาจะเลิกกับคุณทันที แล้วเขาก็จะมองว่าคุณเป็นคนเหมือนเจ้าชู้ใช่ไหมบางคนสมมุติรักผู้หญิงคนนี้อยู่เป็นแฟน พอเจอผู้หญิงหรือใครมาแกล้งว่าเลิกรักแล้วไปชอบคนนั้นแทนแล้ว หนึ่งผู้หญิงคนที่เคยรักจริงๆเนี่ย อาจจะเลิกรักไปเลยด้วยความโกรธหึง สอง อาจจะตายได้เกิดคนนี้โหดขึ้นมาเนี่ย เตรียมตัวไปเกิดใหม่ได้เช่นกัน เขาไม่เข้าใจเขานึกว่าเรื่องจริง จะทิ้งเขา อุตส่าห์เทใจรักมานาน ประมาณนี้ อ่ะตอนนี้ก็คุยเรื่องนี้ฟังเข้าสู่โหมดผีต่อนะครับ ก็เวลาเจอคนตายใหม่ๆแล้วโผล่ตัวโผล่วิญญาณมาให้เห็น ก็จะตกใจเหมือนกันว่าเฮ้ย เขา เป็นผีแล้วนะ แล้วยังไม่ไปสวรรค์ ยังไม่ลงนรก ยังไม่ไปเกิดใหม่ แต่ยังเป็นสัมภเวสี วิญญาณที่ยัง วนเวียนอยู่ นะครับ หรือเคยเจอเณรบางครั้งท่านจะใช้คำว่าโอปปาติกะ โอปปาติกะก็วิญญาณที่กำลังแสวงหาที่เกิดแต่ยังไม่ได้เกิด นะ แล้วก็ ที่ตกใจเวลาเจอผีอีกเช่น เป็น เขาเป็นจีนแคะ จะเรียกเขาว่าอปักเม นะครับ ปักเม มันเป็นภาษาจีนแคะก็เคยถามทำไมต้องเรียกปักเมด้วย ผมก็จำไม่ได้แล้วมันเป็นชื่อทางภาษาของคนจีนเชื้อสายจีนแคระ ตายไปนาน ผมเคยอธิษฐานว่าถ้าวิญญาณยังอยู่ขอเห็น บางครั้งบ้านผมกับบ้านแกเนี่ยจะอยู่ติดกันไงเป็นบ้านเช่า แล้วตรงของบ้านของแกเนี่ย มันจะมีแบบพื้นที่ว่างเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อะไรข้างบ้าน แล้วก็ตรง ตรงข้างๆจะติดกับบ้านเรือนไทยโบราณหลังเก่า เอ้ยไม่ใช่บ้านเรือนไทยเหมือนบ้านท่านขุนนะเป็นบ้านสองชั้นใหญ่เลย เคยดูใน Google ไหมที่บ้านคนมีอันจะกินยุคก่อนนะประมาณ100 ปีก่อนนะ ตรงนี้ก็เหมือนกันเป็นบ้านไม้สร้างใหญ่โต แสดงว่าเป็นคหบดี ที่ทำธุรกิจรุ่งเรือง เขาบ้านใกล้ๆกันก็จะมีเก้าอี้หินไปวางติดกับ เขาเรียกว่าอะไร ผนังไม้ บ้านโบราณเนี่ย ช่วงเขาเสีย ผมก็อธิษฐานจิตผมทำสมาธิตั้งแต่เด็กแหละเพราะว่าผมเล่นดนตรีไทยนะ เล่นดนตรีไทยงานศพ แล้วก็ ชอบทำภาวนา แล้วก็พอรู้ว่าได้บุญเยอะ ตึกระลึกนึกถึง พระนามพระพุทธเจ้าพุทโธเงี้ย ไม่เชิงพระนามพุทธเจ้า พุทโธหมายถึงเป็นคำที่หมายถึงพระพุทธเจ้า ท่านเจ้าชายสิทธัตถะใช่ไหม ตอนนี้ก็คือสิ่งที่เจอก็คือว่าอปักเมเนี่ยแกมานั่งอยู่ตรงเก้าอี้แต่ก่อนที่บางครั้งจะเห็นเนี่ย ผมจะได้ยินเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก ตรงเก้าอี้หินนั่นน่ะ ก็เอ๊ะมันไม่มีไข่ไก่ก็ไม่มี ตุ๊กแกก็ไม่ใช่ ของหล่นก็ไม่เชิงไม่มีจะว่าลมพัดใครไปวางอะไรหล่นไม่มี พอได้ยินเสียงปุ๊บ ก็รู้โดยเซนส์เพราะว่าเคยเจอผีมาหลายครั้ง รู้โดยเซนส์เลยว่า น่าจะเป็นอปักเม ซึ่ง วิญญาณ ยังไม่ไปผุดไปเกิด ผมก็เลย พนมมือสวดมนต์ตั้งจิตนิ่งๆว่า อยากรู้ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กมาหลายวันแล้ว ใช่อปักเมไหมที่เพิ่งตายไปไม่นาน ถ้าใช่ ขอให้เห็นด้วยตาเนื้อด้วยเถิด แล้วผมก็มองไปทำใจสว่างๆ สงบสงบ ปรากฏว่า แกก็นั่งอยู่ไอ้ตรงเสียงก๊อกแก๊กนั่นแหละผมก็ตกใจ แล้วบางครั้งไม่นั่งก็มีเดินมาจากไอ้ตรงแถวที่เลี้ยงไก่ก็มี ผมก็เอ้ย มัน คือไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแล้วและใครกำลังเดินมาแล้วก็พูด แต่เวลาผมได้ยินเสียงคุยเนี่ยเสียงพูดเนี่ย คือเอาปากเมตอนแก่ๆบางครั้งแกก็จะพูดคุยอะไรของแกคนเดียว เคยถามแกเหมือนว่าปักเม ปักเมนี่เป็นผู้หญิงนะ ผมแกจะงอกขาวหมดตัวแกจะท้วมๆเป็นจีนแคระ ปักเมคุยกับใคร บางครั้งแกก็ไม่ค่อยตอบเลยแกก็พูดแล้วเหมือนหลงอ่ะเหมือนคนแก่ที่หลงอ่ะ แต่ตอนนี้เมื่อแกเสียบางช่วงไม่ได้เห็นที่เก้าอี้หินเนี่ย ได้ยินเสียง พูดจากข้างใน แล้วแต่บอกทุกคนนะผมก็ยังบอกเหมือนเดิมแบบว่าการเจอผี เห็นผี ไม่จำเป็นต้องเห็นตอนมืดไปแล้ว ผมเห็นได้ทั้งวันแหละ อย่างตอนปักเมนี่ก็เป็นช่วงเช้าๆหน่อย นะครับ เช้าหน่อยๆบางครั้งก็ เคยจำตอนเด็กจำได้ว่าเคยดูเวลา ว่าเฮ้ย ดูสิกี่โมง เพื่อวันหนึ่งมาเล่าเรื่องผีจะได้แบบ ระบุเวลาถูก ที่ผมเห็นแกเนี่ยมันอยู่ช่วงประมาณสัก9 โมง ประมาณนี้ ที่แกจะมาประจำไอ้ตรงเก้าอี้หินเนี่ยจะมีเสียงมาก่อน แล้วช่วงหนึ่งก็คือ แม้จะเป็นช่วงเช้า แต่ผมเป็นคนเห็นผีกับตา มันหลอนนะมันหลอน ที่หลอน เกิดเพราะอะไรรู้ไหม เรารู้ไงว่าเสียงที่พูดบ่นมาคนเดียวเนี่ย คือเสียงปักเม จะเรียกอปักเมมีคำว่าอาเข้ามาด้วยอปักเม พอ ตอนนี้ พอได้ยินเสียง ไอ้บ้านเนี่ยจะเป็นบ้านไม้มีประตู กว้างหน้ากว้างประมาณสัก4 เมตรหรือ5 เมตร เลยผนังปุ๊บก็จะเป็นซอยที่บอก เดินเข้าไปได้และข้างในก็เป็นพื้นดินเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดปลูกต้นไม้ เสียงอปักเมก็จะอยู่ข้างในค่อยๆเดินออกมา เดินออกมาพร้อมเสียงพูด สิ่งที่ผมลุ้นก็คือว่า เฮ้ย ที่กำลังจะออกมาเนี่ย มันเป็นผีปักเมใช่ไหม ลองคิดนะเด็กนะเป็นเด็กผมเป็นเด็กอยู่ อายุประมาณ8 ปี9 ปีไม่เกินนี้ พอแกเดินออกมาโผล่มา ก็ลุ้นอีกว่าเขาจะรู้ไหมว่าผมเห็นผี และถ้าแกรู้เนี่ย แกจะแปลงหน้าเป็นเละเฟะเหมือน เราดูหนังผีมันเน่าไหม หรือแกจะมาหลอกเราไหมโอ้มันคิดได้สารพัด แต่ไม่ได้อุปทานนะ ไม่ได้คิดไปเองแล้วก็ไม่ได้กังวลอะไรเกินเหตุนะ แต่ถ้า คุณคือคนที่ มองเห็นผีได้แบบผม ผมก็เชื่อว่า มันจะต้องมีความคิดเหมือนผมบ้างแหละ นะ พอแกออกมา สิ่งที่ผมทำและเห็นก็คือ ผมเป็นเด็กชอบทดสอบเรื่องผี ผมก็ตะโกนไป ปักเม เพื่อจะดูว่าแกเห็นผมไหมแกได้ยินไหม ปรากฏพูดตอนแรกเฮ้ย เหมือนแกไม่ได้ยิน แต่บางครั้งอย่างนี้ ก่อนที่แกจะเสียเนี่ยตาแกเริ่มฝ้าฟางมองอะไรไม่ค่อยชัด บางครั้งหูก็ไม่ค่อยได้ยิน นะครับหูไม่ค่อยได้ยิน ตอนนี้พอตายเป็นผีตอนแก่ ก็เป็นสิ่งที่ผมคิด เอ๊ะหรือว่าแกจะเป็นผีหูตึง ตามองไม่ค่อยเห็น อันนี้คิดจริงๆขำนี่คิดจริงๆก็ ไม่ได้ จะแสดงตนให้แกเห็นแล้วจะดูว่า แกจะเป็นผียังไง จะทำอะไรกับผมยังไงบ้าง พอเรียกไปคืออยู่ห่างกันประมาณสัก ไม่กี่เมตรประมาณสัก6 เมตร5 เมตร หรือ6 เมตร พอแก